เพราะฉะนั้นประเทศอาเซียนเราเนี่ยค่าครองชีพต่ำค่ะ มาเลเซียก็ค่าครองชีพต่ำแต่ความค่าครองชีพต่ำเนี่ยไม่ใช่ว่าทุกประเทศที่ค่าครองชีพต่ำแล้วจะกลายเป็นข้อดีนะคะ เพราะความที่ประเทศบางประเทศมีค่าครองชีพต่ำเนี่ยแปลว่าประเทศนั้นอาจจะโครงสร้างพื้นฐานไม่ดีน้ำไฟไม่เสถียรหรือเปล่า หรือว่าโอกาสในการสร้างเงินสร้างอาชีพ สร้างรายได้โอกาสในการลงทุนไม่ค่อยมีหรือเปล่า แต่ไม่ใช่กับมาเลเซียไงเพราะอย่างที่บอกไปว่ามาเลเซียโครงสร้างพื้นฐานดีมากอยู่แล้ว และที่สำคัญมาเลเซียเนี่ยยังเป็นประเทศที่ค่าครองชีพต่ำแต่มีโอกาสในการค้าและการลงทุนด้วย สิ่งนี้นะคะทำให้ประเทศมาเลเซียเนี่ยเป็นประเทศที่สามารถดึงดูดเงินลงทุนโดยตรงจากต่างชาติ Foreign Direct Investment หรือว่า เอฟ ดี ไอ ได้เป็นอันดับ สาม ในอาเซียนเลยค่ะ พูดมาขนาดนี้ถ้าเริ่มคิดว่าเออไปลงทุนในมาเลเซียอ่ะก็ก็คิดได้แต่ว่าอย่าพึ่งฟังความเสี่ยงก่อน เพราะทุกที่มีความเสี่ยงนะคะสำหรับความเสี่ยงของประเทศมาเลเซียเนี่ยก็อย่างที่เล่าให้ฟังนั่นแหละว่าประเทศมาเลเซีย ยี่สิบ ปีหลังที่ จี ดี พี เขาโตขึ้นมาได้เร็วขนาดนั้น เป็นเพราะว่าเขาเปิดรับการลงทุนจากต่างชาติ ซึ่งประเทศที่มาลงทุนในมาเลเซียหนึ่งในนั้นที่ลงแบบหนักๆเลยก็คือญี่ปุ่นใช่ไหมคะแปลว่าไม่ว่าจะเป็นเงินทุน จี ดี พี ที่โตขึ้นมาเทคโนโลยีอะไรใด ๆ ของมาเลเซียเนี่ยตลอด ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาพึ่งพาญี่ปุ่นเยอะนะแต่อย่าลืมว่าวันนี้เศรษฐกิจโลกมันไม่ดีค่ะ ประเทศญี่ปุ่นเป็นหนึ่งในประเทศที่โดนพิษเศรษฐกิจแบบจังๆ แล้วก็แรงสุดๆ เลย เพราะฉะนั้นถามว่าญี่ปุ่นวันนี้ยังเอาตัวเองได้รอดยากจะมาลงทุนในมาเลเซียเยอะๆเหมือนเดิมไหมทรายคิดว่าไม่นะคะ เพราะฉะนั้นนี่ก็คือความเสี่ยงของมาเลเซียค่ะว่าถ้าประเทศญี่ปุ่นถอยไม่เอาเงินมาลงแล้วเนี่ย จี ดี พี ของมาเลเซียมันจะอืดไหมมันจะ slow ไหมหรือว่ามันจะยังโตเหมือนเดิมไหม อันนี้ไม่ใช่แค่ จี ดี พี นะคะ แต่ว่ารวมถึงเทคโนโลยีโนว์ฮาวนวัตกรรมต่างๆในประเทศมาเลเซียที่มันเคยเฟื่องฟูขึ้นมาได้ เพราะว่ามีญี่ปุ่นเข้ามา support